ชาวราศีสิงห์ มีข่าวดีเรื่องเงินทอง ในช่วง 1-17 เดือนพฤษภาเพราะว่าดาวพุธย้าย ให้คุณเรื่อง ความสำเร็จเรื่องเงินทองนะครับแล้วก็โชคลาภนะครับ หรือได้ซื้อของถูกใจ ได้ของที่อยากได้มานาน มีโอกาสที่จะมี คนมอบของรางวัลพิเศษหรือว่าบางทีเจอ อะไรที่แบบดีๆนะฮะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะฮะหมายถึงเรื่องของการสื่อสารต่างๆรอคอยข่าวใดก็มีโอกาสได้ข่าวดี มีดวงเกี่ยวกับการเจรจาสำเร็จ การเจรจาการติดต่อการต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน การทำงานเชิงรุก หรือแม้แต่การ ต่อรองบางทีนะฮะเพื่อนๆครับจะทำสัญญาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตาม ถือว่าเข้าทางเรานะฮะ ต้องบอกเขาคนราศีสิงห์ครับ ดาวพุธย้าย 1-17 พฤษภา ดาวพุธคือดาวเงินทอง ดาวพุธคือข่าวสารต่างๆที่รอคอยหรือว่าข่าวดีๆ ดาวพุธคือโชคลาภ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับช่วงเดือนเมษาเนี่ย เงินทองโชคลาภอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ เขาโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับโอ้โหฟังชื่อก็บอกแล้วเงินไปมรณะ โชคลาภอยู่ในหลุมมรณะโอ้โห แต่ 1-17 มันผุดมาจากมรณะแล้วนะฮะเงินมันฟื้นตัวแล้วนะ มันขึ้นมาจากหลุมแล้ว รวมถึงข่าวสารที่เราคอยบางทีนะฮะเพื่อนครับ เราอาจจะตั้งใจนะฮะอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะ เรื่องอะไรก็ตามนะครับ เราก็จะได้นะครับในสิ่งนั้นแปลว่าเราอาจจะต้องหาเหตุปัจจัย สร้างเหตุปัจจัยนะครับในช่วงจากนี้ไปคือบางทีสมมติเรา กำลังจะอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษ โอเคทำเลยครับ หรือจะหาข้อมูลอะไรเป็นพิเศษโอเคหาฮะมันก็จะมีบทสรุปที่เด่น จะหาตังค์หรือจะคุยเรื่องผลประโยชน์โอเคคุยครับ เพื่อนๆครับถ้า จะคุยเรื่องผลประโยชน์ สำคัญสำคัญอะไรก็ตามในช่วงนี้ จะมีข่าวดีนะ เผื่อว่าจะคุยเรื่องผลประโยชน์ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำกำไรพิเศษหรือว่าจะ กู้ยืมนะครับบางคน จะทำเรื่องกู้แบงค์นะครับ ทำเลยนะฮะหรือจะคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองหรือทรัพย์สินก็คุยได้เลยนะฮะ ดาวพุธคือวาจาปากโชคลาภเงินทอง ของคนราศีสิงห์เฉพาะราศีสิงห์นะ แล้วปรากฏว่า ดาวดวงนี้1-17นะฮะ มันเปิดโอกาสให้เกิดความสำเร็จ ฉะนั้นถ้าเราจะรุ้นเรื่องของเงินทองโชคลาภหรือข่าวสารที่เราคอย มันจะสำเร็จนะครับ มีเกณฑ์สำเร็จสูง บางทีเพื่อนๆครับ ไม่ใช่แค่ เราทำเองนะ บางทีจะเป็นเรื่องของ คนเรียกว่ามันจะมีคนช่วยเหลือ ก็ได้นะฮะ มีโอกาสที่มีคนช่วยเหลือนะครับ มีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหามีคน หมุนเงินให้นะฮะหรือว่าช่วยเหลือเรื่องของ การอำนวยความสะดวกนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆในช่วงนี้ จะทำจะไปจะเคลียร์จะจัดการอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ ต้องการคน อำนวยความสะดวกนะฮะ ก็จะสำเร็จนี่นะโอเคนะครับ ดาวเด่นๆหลายดวงช่วงนี้ เสริมให้คุณในเรื่องของ การได้กำไรถ้าค้าขายมีกำไรพิเศษ ให้คุณในเรื่องของโชคลาภฟลุกๆแปลว่า เดี๋ยวเพื่อนๆต้องมีอะไรฟลุกๆแน่ๆบางคนนึกถึงแต่ลอตเตอรี่เนาะ แต่บางทีนะฮะ ซื้อของได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจหรือว่าซื้อของได้ถูกคนอื่นเขา หรือซื้อของได้ช่วงที่เขากำลังจัดโปรลดแลกแจกแถมคือมันมีกำไรในการช็อปก็มีนะฮะ ไม่ใช่ว่าต้องแบบได้อย่างเดียวนะฮะบางทีใช้เงิน ไปแล้วคุ้มค่า ต่อเงินที่เสียไปนะฮะหรือใช้ไปได้ทอนกลับคืนมาอะไรเงี้ยคือมันเป็น กำไรที่ทำให้ชื่นใจก็ได้นะฮะเพราะบางคนไม่ได้ค้าขาย บางคนทำงานกินเงินเดือนเงี้ยนะครับแล้วเราจะไปเอากำไรทุกๆวันนะครับมันก็สวนทางความเป็นจริง มันก็กลายไปว่าถ้าเราได้ใช้เงินนะหรือจะไม่ต้องใช้เงิน ก็จะมีเงินในส่วนนี้เข้ามา มีโอกาสที่จะ พูดคุยนะครับเจรจา ต่อรองนะครับซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนานา สำเร็จด้วยนะครับโอเคนะฮะ มุมดาวเพื่อนครับระยะนี้นะ มันมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆ กำลังคิดไอเดียใหม่ๆ ที่จะหาเงิน ช่องทางพิเศษ ที่จะหางานที่อยากทำเป็นพิเศษ ที่กำลังรอคอยข่าวได้ก็ตามครับบางทีเรา ทำอะไรบางอย่างทิ้งค้างไว้นะฮะ แล้วกำลังรอผลนะ มันจะมีข่าวดีครับในช่วงนี้นะฮะ หรืออีกอย่างนะฮะถ้าใครที่ค้าขายจะปรับราคา จะต่อรองสินค้าจะ ไปลดต้นทุนอะไรก็ตามคือมันเป็นไอเดียในการที่จะทำให้กำไรมันเพิ่มขึ้นนะฮะก็สำเร็จนะครับหรือกระตุ้นยอดขาย กระตุ้นการตลาดก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ นี่ผมพยายาม สื่อให้เห็นข้อแรกคือมันต้องมีข่าวดีๆเรื่องเงินแน่ๆ แล้วก็อย่างที่สองคือ มันต้องมีคนมอบอะไรสิ่งดีๆนะฮะจะเป็นเงินทองหรือว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ ทรัพย์สินสิ่งของต่างๆให้ก็มีนะครับ บางทีซื้อเองนะฮะแต่ซื้อเองก็ได้ของที่ดีราคาที่ถูกนะ ราคาพึงพอใจหรือได้ของแถมอะไรก็คือ มันต้องมีความชุ่มฉ่ำใจในการรับ และในการใช้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น มุมดาวเพื่อนๆครับในระยะนี้นะฮะ พอเรานึกถึงนะครับว่า ช่วงนี้ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจะวานให้ใครช่วยเหลือได้ไหมนะฮะ ได้ครับคุยฮะ ดาวพุธเด่นต้องคุยนะครับดาวพุธคือปากวาจาวาทศิลป์การยื่นเอกสาร แปลว่าถ้าจะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับก็จะสำเร็จนะครับในการคุย ในการเคลียร์ ในการแก้ ในการจัดการในการ ค้นหาเนี่ยต่างๆนานาเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีแล้วก็มีคนเมตตานะผู้ใหญ่เมตตาครับเพื่อนๆฮะ จริงๆจังหวะดาวของคน ราศี สิงห์นะฮะเดี๋ยวดาวพฤหัสดาวผู้ใหญ่นะฮะเขาจะโคจรเข้าสู่ในตำแหน่ง ลาภะโชคลาภเลยเดี๋ยวจะมีโชคใหญ่นะครับแต่ดาวพฤหัสนี่อยู่เป็นปีแต่มันก็ย้ายในเดือน พฤษภานี้เขาเรียกเริ่มย้ายนะฮะ สัญญาณบวกเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาคนช่วยเหลือหรือมีโชคใหญ่ก็มีเข้ามาด้วยนะครับ แสดงว่า จากนี้ไปนะฮะ มันมีข่าวดีๆหลายเรื่องที่เข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของเงินทองและโชคลาภแล้วก็ข่าวสารที่เราคอยบางที ทำงานอยู่นะครับแล้วเรากำลังลุ้น ว่าผลงานต่างๆมันจะโอเคไหม ผลตอบรับส่งงานไปมันจะถูกตีกลับไหมหรือว่า เราแก้ไขต่างๆนานาแล้วมันมีผลสำเร็จอย่างที่พอใจหรือเปล่า ก็ให้ความสบายใจได้ว่า มันมีผลสำเร็จอย่างที่พอใจแน่ๆเพื่อนๆฮะในจังหวะนี้นะสมมติว่า เราจำเป็นนะครับที่จะต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะ เผื่อมีเรื่องส่วนตัวนะ เรื่องความรักนะฮะ บางทีอยากคุยกับคนที่รัก อยากจะระบายอยากจะ จีบมานี่ถ้าโสดอยู่จีบมีโอกาสจีบติดนะหรือถ้าเราจะคุยเรื่องสำคัญ กับแฟนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะก็สามารถใช้ในช่วงเวลานี้ได้นะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับโชคฟลุกนะฮะ อย่างที่คุยกันแล้วนะฮะโชคมาได้หลายทางหรือแปลงได้หลายแบบแต่อย่างน้อยมันต้องมีคำว่าได้ เกิดขึ้นได้อะไรพิเศษเกิดขึ้นนะครับในช่วงอย่างน้อยก็เนี่ยนะฮะ1 ถึง 17นี่นะครับก็โอเคนะฮะ บางทีเพื่อนแบบร้อนใจ มีปัญหาอึดอัดใจร้อนใจ อะไรบางอย่างอยู่นะฮะ เรื่องนั้นจะถูกดับคลาย ให้กลายเป็นความเย็นก็แปลว่าเรื่องที่ร้อนใจ เดี๋ยวแก้ปัญหาแป๊บเดียวจบสวยงามนะครับไม่ใช่ว่าต้องได้อย่างเดียว บางทีเรามีเรื่องลำบากกันนะฮะทุกวันนี้มันก็มีเรื่องลำบากแล้วก็ร้อนใจแต่ละเรื่องก็แตกต่างกัน ก็ให้รู้ว่าถ้าอยู่ในช่วง1 ถึง 17เนี่ย เรื่องที่ร้อนใจลำบากใจเคยคลี่คลายสบายใจได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือ หนึ่งในราศี ดวงดีใน1ใน3นะ1ใน3ราศีดวงดีนะฮะ ในช่วงดาวพุธย้าย1 17นะครับดาวพุธให้คุณเต็มที่กับราศีสิงห์โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ